รวมมือถือลดราคาประจำเดือนมีนาคมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ มาดูกันว่าเดือนนี้นะครับจะมีมือถือรุ่นไหนลดราคาลงไปเยอะเท่าไหร่นะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZIXZESTER Let's go กลับมาแล้วนะครับผมกับซีรีส์มือถือลดราคาของช่องเรานะครับเตรียมรับโปรโมชั่น สามจุดสาม นะครับทั้งแอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนจะเริ่มคลิปก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าราคาที่ผมแจ้งไปในคลิปวิดีโอนะครับกับราคาที่คุณผู้ชมซื้อได้เนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันได้นะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีโปรโมชั่นเข้ามาทับเสริมสินค้าหมดไปหรือว่าช่วงนั้นเนี่ยมี flash sale หนักๆเลยนะครับก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกเลยนะครับกับ Infinix Zero สามสิบ ห้าจี รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอเป็น AMOLED ครับ ค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ในด้านการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์ นะครับ รองรับเครือข่าย ห้าจี นะ กล้องหลังให้มา สาม ตัวครับ ตัว main หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์กันเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ดูรายละเอียดหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมรุ่นนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้นะฮะโดยรุ่นนี้จะเป็นความจุที่แรม สิบสอง กิกนะครับ storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก รุ่นนี้ก็เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับในช่วงเดือนกันยานะราคาเปิดมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับผมเนี่ยเห็น flash sale นะมันจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนก็มีเช่นเดียวกันหรือถ้าหนักไปกว่านั้นนะครับผมเห็นจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็คือ หนึ่งหมื่น บาทมีทอนนะฮะบอกได้เลยว่าราคานี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับได้มือถือที่อาจจะเอาไปเล่นเกมก็ได้นะครับกล้องก็ใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากดูรายละเอียดรีวิวด้านบนเลยหรือถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อมือถือรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Apple iPhone สิบห้า รุ่นนี้ครับขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว panel หน้าจอเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี ครับค่า refresh rate เป็น หกสิบ เฮิรตซ์ ปกตินะในด้านการทำงานนะครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับชิปเซตเป็น Apple เอ สิบหก Bionic นะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี ส่วนกล้องหลังให้มา สอง ตัวครับตัว main หลักเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วนะครับบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยความจุตัวเลขไม่แน่ชัดนะครับแต่ก็อึดกว่าเดิมนิดนึงนะฮะแล้วก็รองรับชาร์จเร็วด้วยนะครับโดยรุ่นนี้นะครับจะเป็นความจุที่แรม หก กิกนะครับความจุเริ่มต้นจะเป็น storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับจริงๆรุ่นนี้เนี่ยยังถือว่าใหม่มากนะครับผมก็เป็น iPhone รุ่นล่าสุดเออทำไมมันลดราคาอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วนะครับผมในช่วงปลายปีเลยนะราคาเริ่มต้นนะครับของความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับเท่าที่ผมเห็นนะราคามันจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน หกร้อย บาทนิดๆนะครับผมซึ่งจะประหยัดลงไปประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับผมซึ่งผมมองว่าคุ้มสำหรับมือถือที่ได้แบบ iPhone Gen ใหม่นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็น Dynamic Island นะครับที่ Apple เนี่ยเขาพัฒนาหน้าจอมานะครับผมแล้วก็เป็น iPhone สิบห้า เออมันเป็นตัวใหม่นะครับ ยู ไอ ใหม่นะครับก็ยังคงน่าใช้งานอยู่นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตัวใหม่แต่ว่าราคาเนี่ยถูกลงไปเยอะเลยใครสนใจก็ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ realme จี ที Master Edition รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้วความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะใช้ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี Octa Core ครับกล้องหลังให้มา สาม ตัว ตัว main หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยเลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้มา สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมา สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบห้า วัตต์นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจริงๆมันก็เปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับผมซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เก่านะผมว่าชิปเซ็ตมันยังใหม่อยู่เพราะว่าตัวมือถือใหม่ๆที่เปิดตัวออกมานะครับยังใช้เจ้าตัว เจ็ดเจ็ดแปด จี อยู่เลยนะครับและที่สำคัญน้องเขาเนี่ยรองรับเครือข่าย ห้า จี แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมอาจจะเคยใช้ผ่านๆมาอาจจะไม่ได้แบบทำคลิปรีวิว full เต็มนะครับแต่ว่าจากที่ผมใช้มานะผมว่าน้องเขามีข้อเสียใหญ่ๆแค่อย่างเดียวก็คือในเรื่องของความร้อนเท่านั้นแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับซึ่งความจุน้องเขานะครับตัวที่ผมเอามาแนะนำนะครับก็จะเป็น แรม แปด กิกนะครับ storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก เลยนะครับราคาเปิดตัวมาเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ปัจจุบันคุณผู้ชมซื้อได้ในราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทประหยัดมากนะครับราคานี้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับประหยัดลงไป ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากจะได้มือถือแบบแบรนด์ Realme นะครับตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับตัวนี้ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแต่ว่าต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับใครอยากได้ก็รีบหน่อยละกันนะฮะต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว Nothing Phone ทู นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันสอง แล้วนะโดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอเป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี นะครับค่า refresh rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับในด้านการทำงานเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับรองรับเครือข่าย ห้า จี นะกล้องตัวนี้ให้กล้องหลังมา สอง ตัวครับตัว main หลักเนี่ยห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide อีก ห้าสิบ ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์นะครับโดยรุ่นนี้ความจุเริ่มต้นจะเป็นแรม สิบสอง กิกนะครับ storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก จริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ต่อยอดมาจาก Nothing Phone วัน นะครับแล้วก็เป็นมือถือที่เป็น fashion phone อะไฟข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า Gen สองเนี่ยตัวนี้จะดีหน่อยนะครับชิปเซ็ตจะแรงกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยจะมีการอัปเกรดขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับผมไม่ค่อยเห็นคนใช้สักเท่าไหร่นะอันนี้ก็ต้องแจ้งตามตรงคนเนี่ยนิยม Gen หนึ่ง มากกว่านะครับแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมิตรนะณปัจจุบันนะครับเพราะว่าปกติน้องเขาเนี่ยราคาเปิดตัวมาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าปัจจุบันคุณผู้ชมซื้อได้ในราคาที่ สองหมื่น หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับประหยัดลงไป สามพัน กว่าบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่สำหรับใครที่อยากจะได้ fashion phone นะครับเวลาแบบว่าใช้งานแล้วมีไฟข้างหลังตัวเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ Nothing Phone ทู ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับตอนที่เราถัดมานะครับกับ Nothing Phone วันนะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้าห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ครับภายในหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี นะครับค่า refresh rate เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับเลือกใช้เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus ห้า จี นะครับชิปเซ็ตตัวนี้ก็ถือว่าถ้าเทียบกับ Nothing Phone ทู เนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับกล้องหลังให้มา สอง ตัวครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide อีก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้ความจุมา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับตัวนี้มีความจุเดียวเลยที่วางขายในบ้านเรานะครับก็จะเป็น RAM แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก นะราคาครับเปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือ สอง ปีที่แล้ว ราคาเปิดมา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ปัจจุบันผู้ชมซื้อได้ในราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทก็สามารถซื้อได้ครับประหยัดลงไป สี่พัน กว่าบาทเลยนะฮะสำหรับใครที่มองว่าเฮ้ย Gen สองเนี่ยราคามันอาจจะยังสูงไปอยู่นะครับมันอยู่ในเกณฑ์แบบ สองหมื่น นิดๆอะไรแบบนี้แต่อยากจะได้ Nothing Phone เหมือนกันนะครับผมก็แนะนำเป็น Nothing Phone วันก็ได้เพราะว่าน้องเนี่ยจะสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่น กลางๆนั่นเองนะครับผมต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Redmi Note สิบสอง Pro Plus ห้า จี นะครับรุ่นนี้เนี่ยให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับรองรับเครือข่าย ห้า จี นะในเรื่องของกล้องให้กล้องหลังมา สาม ตัวครับตัว main หลัก สองร้อย ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับแปดล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แถมมาให้ในกล่องเลยนะโดยรุ่นมีความจุเดียวครับก็คือ RAM แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก นะครับน้องเขาเปิดมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับน้องเขาเปิดมาเมื่อปีที่แล้วนะครับผมก็ทำการรีวิวไว้แล้วนะครับใครยังไม่ได้ไปดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ Note สิบสาม Pro Plus เนี่ยก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดดังนั้น Redmi Note สิบสอง Pro Plus อย่างรุ่นที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยก็จะมีราคาลดลงไปตัวใหม่มาตัวเก่าก็จะต้องลดหลั่นราคาลงไปนะครับซึ่งตอนที่ผมใช้นะตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าก็ยังชอบอยู่นะเพราะว่ารู้สึกว่ากล้องมันก็ยังสวยอยู่นะครับผมการดีไซน์หน้าจอการใช้งานต่างๆนะครับติดอยู่แค่เรื่องของความร้อนแล้วก็ชิปเซตอาจจะไม่ได้แรงมากเมื่อเทียบกับ Note สิบสาม Pro Plus นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดอยากดูรายละเอียดอย่างที่บอกไปนะคลิปรีวิวย้อนกลับไปดูได้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าปัจจุบันนะครับรู้สึกว่า Note สิบสอง Pro Plus ก็เพียงพอแล้วนะครับน้องเขาราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับประหยัดลงไป สี่พัน บาทกันเลยนะครับผมในงบราคา หนึ่งหมื่น บาทนิดๆเนี่ยได้เจ้าตัว Redmi Note สิบสอง Pro Plus สำหรับผมผมมองว่าคุ้มนะครับใครสนใจก็รีบหน่อยนะครับเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับโดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดแปด นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น คิว เอช ดี Plus นะครับหรือว่า สอง เค Plus นั่นเองภายในหน้าจอเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับค่า refresh rate หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะครับผมก็รองรับ ห้าจี นั่นแหละ กล้องหลังให้มา สี่ ตัวครับ ตัว main หลัก สองร้อย ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto สิบ ล้านพิกเซลนะครับ Periscope อีก สิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์แต่ไม่แถมมาให้นะครับอยากได้ต้องซื้อเพิ่มเอาเองนะโดยน้องเขานะครับความจุเริ่มต้นก็จะเป็น แรม แปด กิกนะครับ storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก เลย แน่นอนว่ายุคนี้นะครับผม Galaxy เอ ไอ นะครับรุ่นพี่ของเขา เอส ยี่สิบสี่ Ultra มันมาใหม่นะครับดังนั้น เอส ยี่สิบสาม Ultra ก็ต้องลดหลั่นราคาลงไปนะครับและที่สำคัญเลยมีข่าวแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าสาวก เอส ยี่สิบสาม เนี่ยจะไม่ได้ใช้ เอ ไอ นะครับผมจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับผมเตรียมตัวรอใช้ได้เลยนะครับซึ่งปัจจุบันนะผมมองว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยผมก็ยังไม่ได้รีวิวแต่ว่าผมรออยู่นะครับก็ใช้งานมาเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรีวิวรายละเอียด เอส ยี่สิบสาม ผมก็ทำไว้แล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้อาจจะนานหน่อยนะครับซึ่งน้องเขานะครับอย่างที่บอกไปเป็น แรม แปด นะครับ storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาเปิดมาปีที่แล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับประหยัดลงไปเกือบ ห้าพัน บาทนะฮะใครสนใจนะครับซึ่งผมว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยยังไงได้อัพ Galaxy เอ ไอ แน่นอนนะครับผมก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของสีหรือว่าในเรื่องของความจุเนี่ยอาจจะยากหน่อยเนื่องจากว่าบางทีแบบมือถือลดราคาเนี่ยเขาก็อาจจะ resale นะครับลดสต็อกอะไรแบบนี้อาจจะเลือกสีได้ยากหน่อยนะครับใครสนใจก็รีบหน่อยละกันนะฮะและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรากันสักทีนะครับกับ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ ห้าจี รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอเป็น AMOLED ครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity เก้าพัน นะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี นะถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับกล้องหลังให้มา สาม ตัวครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับเลนส์ telephoto สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก แปดสิบ วัตต์นะครับรุ่นนี้มีความจุเดียวเลยก็คือ แรม สิบสอง กิกนะครับ storage สองร้อยห้าสิบหก นะน้องเปิดมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ประมาณ สอง ปีที่แล้วแน่นอนนะครับมันเป็นซีรีส์เรือธงนะครับยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็น เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับปีที่แล้วก็จะเป็น เอ็กซ์ เก้าสิบ และที่สำคัญปีนี้ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย มาแล้วแล้วก็โหดมากๆนะครับแน่นอนว่ามันเก่าไป สอง เจน ราคามันลดลงไปอยู่แล้วนะครับน้องเขาเนี่ยตอนเปิดตัวเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือ สามหมื่น บาทมีทอนนะครับแต่ปัจจุบันคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาที่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับประหยัดลงไป เก้าพัน บาทนะครับผมเกือบหมื่นนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้มือถือที่เป็นเลนส์ไซส์เหมือนกันนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่าตัวใหม่มันก็ย่อมจะแรงกว่าดีกว่านะครับอย่าง เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยอันนี้ผมก็อยากรีวิวเหมือนกันนะครับผมก็รออยู่นะครับใครสนใจก็รีบหน่อยนะครับเพราะว่า เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ยก็ยังเหลือเครื่องอยู่แหละรีบไปซื้อหน่อยนะครับไปอุดหนุนเขาหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรวมมือถือที่กำลังลดราคาอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมอยากได้รุ่นไหนนะครับเล็งรุ่นไหนไว้นานแล้วนะครับรอมาลดราคาจังหวะนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับอย่างที่บอกไปว่าราคาที่ผมแจ้งในคลิปนะครับกับราคาที่คุณผู้ชมซื้อได้เนี่ยอาจจะคนละราคากันนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีโปรโมชั่นเข้ามาทับเสริมนะครับตามแอปพลิเคชันต่างๆทั้งแอปสีส้มแอปสีน้ำเงินทั้งสองแอปเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่าอยากจะได้ที่มันคุ้มจริงๆนะครับก็ต้องลองดูรายละเอียดแต่ละร้านว่ามีโค้ดส่วนลดอะไรหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะถ้าเกิดว่าดูผ่าน Facebook ฝากกด See First ให้ด้วยนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จริงๆนะครับว่าช่องเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ Instagram หรือจะเป็น TikTok นะครับฝากไปติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZIXZESTER ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกอย